หินขวางจนน้ำเชี่ยวจึงได้ชื่อว่าแก่งพาน ตามซอกหินเป็นที่อาศัยของปลาเลี้ยงชีพชาวประมง หินสีอมแดงก้อนใหญ่ถูกเรียกชื่อว่าก้อนแดงเพราะมีแร่เหล็กเจือปน ขณะที่แก่งกล้าสวยด้วยหินสีน้ำเงินอมเขียว เข้ากันกับต้นไคร้ที่ขึ้นปกคลุม วิถีชีวิตไทยลาวริมโขงที่พบเห็นตลอดลำน้ำคือความงามของพันโขดแสนไคร้โขดหินกลางแม่น้ำโขงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย เห็นได้ในหน้าร้อนน้ำลด และกำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่ชุมชนตำบลบ้านม่วงช่วยกันดูแล
ง่วงตึกปลายหน้าหนาวเนี่ย โขดตรงเนี้ยยังไม่สวย เพราะน้ำขึ้นลงน้ำพึ่งลงเนี่ยต้นไคร้ยังไม่แตกสีเขียว แต่พอมกรากุมภามีนานะฮะพอน้ำโขงลงนะฮะ หินปรากฏต้นไคร้จะแตกใบออกมาใหม่มันจะเริ่มสวย
เนี่ยตอนแรกลงเรือปุ๊บกลัวนิดนึงเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างน่ากลัวค่ะ แล้วทีนี้ วิวน้ำสวยมากอะน้ำแสงอะไรนะแสงแดดนะคะมันสะท้อนลงน้ำสวยมากมันสะท้อนแบบ มันไม่เคยเห็นมาที่ไหนมาก่อนนะเราไปเที่ยวเขื่อนมันก็ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็พอมาถึงมาลงตรงท่าทรายเขาอะค่ะ ก็ว้าวเหมือนทะเลทรายเลยอะซาฮาราอะไรเงี้ยเหมือนมาตามหาเจ้าชาย
เรามีชาวบ้านแถบนี้เนี่ยแหละค่ะที่มาทำหน้าที่เป็นทั้งคนขับเรือ และก็เป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะคะ เพราะว่าตอบได้ทุกคำถามเลยค่ะว่าหินก้อนไหนนั้นชื่ออะไร และก็มีความสำคัญยังไงค่ะ
ใครจับปลาตัวใหญ่ได้มักถูกถามไถ่ว่าได้ปลานี้จากโขดไหน เป็นความสมบูรณ์ที่ยังมีอยู่ในลำน้ำนี้ แทบทุกแก่งหินมีชื่อเรียกและเรื่องราวเล่าต่อเป็นที่รู้กันในพื้นที่ เพราะหาอยู่หากินและเติบโตมาทำให้ประสิทธิ์เศษสมชาวบ้านหนองรู้จักร่องน้ำเป็นอย่างดี และแล่นเรือผ่านได้อย่างชำนาญ ทุกวันนี้ยังทำหน้าที่มัคคุเทศก์ท้องถิ่นเล่าเรื่องพันโขดแสนไคร้ให้คนภายนอกได้รู้จัก
น้ำลดน้ำลงมาอย่างนี้ปลามันจะขึ้น ปลาขึ้นคนจะมาเอาปลานี้เต็มเลยเนี่ย
ค่ะ
ชาวบ้านครับ ไม่ว่าปลาเล็กปลาใหญ่ได้หมดเลย
ทำไมถึงรู้จักหินทุกก้อนเลยอะคะเห็นบอกว่า
รู้เพราะเป็นเจ้าถิ่นไง <laughs> มันเคยสัมผัสมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่บรรพบุรุษบอกมาเลยว่า ก้อนนั้นก้อนนี้มีชื่ออะไรชื่ออะไรเขาบอกหมดครับ
เขาจะได้สามารถที่จะ รู้ปัญหาที่แท้จริงของเขานะครับ แล้วเขาคิดว่าเขาควรจะต้องมีการปรับปรุงในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ที่สำคัญก็คือเมื่อเขาคิดเองทำเองเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดพลังนะครับ ไม่ใช่ว่าทางราชการเนี่ยไปบังคับให้เขาทำ นะฮะ ถ้าหากมันเกิดขึ้นจากความคิดของเขาเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันอย่างมากมายเลยทีเดียว
เป็นแหล่งอาหารมานานนัก พันโขดแสนไคร้จะถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในไม่ช้า โดยยึดหลักให้คนในพื้นที่ร่วมกันดูแล กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน